สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ Garena Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมมาใหม่แล้วนะครับผมชื่อกิจกรรมว่าลากเส้นเล่นโพลิ่งอีกแล้วนะครับผมได้เสียเพชรกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็มีคู่หูมาใหม่แล้วนะครับผมอย่างที่พี่เคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือเจ้าโพลิ่งนั่นเองนี่ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านกิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ มีนาถึง ยี่สิบหก มีนานะครับผมเลือกจำนวนครั้งที่ต้องการได้รับของรางวัลเอ้า เลือกจำนวนครั้งอ๋อสุ่มจำนวนการสุ่ม เมื่อเลือกแล้วจะเข้าไปหน้าวาดภาพเอาวาดภาพอีกแล้ว เมื่อวาดภาพแล้วจะได้รับของรางวัลรวมไปถึงโทเค็น หากยังไม่ได้รับของรางวัลโอเคผ่านเจ็ดอ่านแล้ว ตามนั้นครับผม ก็คือเขาจะให้เราวาดภาพนะครับผมวาดภาพ ซึ่งพี่เป็นคนวาดภาพไม่สวยด้วยไม่รู้จะวาดอะไรดีนะครับ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมวันนี้เป้าหมายก็คืออย่างน้อยๆก็ควรจะได้โพลิ่งนะครับผมเจ้าตัวสีชมพูนี้เลย และก็ถ้าเป็นไปได้นะ พี่อยากได้ skin เจ้าแองเจลิงนะครับผมเจ้าโพลิ่งติดปีกเทวดาเนี่ยครับอยากได้มากน่ารักดีนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดู skill ความสามารถพิเศษของเจ้าโพลิ่งกันก่อนนะครับก่อนอื่นเรามาสุ่มกันก่อนเลยมามีเพชรทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรอะอย่างนั้นต้องเอาให้ได้มา จัดไปต้องการใช้เพชรเพื่อหมุนโอเคกด วาดภาพเราวาดว่าอะไรดี วาดว่าเออเออจะเขียนว่าอะไรดีครับวาดวาด แต่วาดให้มันคล้ายๆโพลิ่งได้ไหม เออยังไงดีตืดตืดยังไงอะ ตืดมันคล้ายโพลิ่งไหมเนี่ยมันเหมือนอะไรสักอย่าง อ่ะจัดไป โบโอ้โหอย่างเกลือครับผม โทเค็นหนึ่งโทเค็นสองมารวมทั้งหมดเราได้ทั้งหมดโทเค็นตอนนี้เจ็ดโทเค็นแล้วนะครับผมโอ้โหเกลือเกลือเกลือจัด อ่ะไปอีกห้าครั้งครับจังหวะนี้วาด เอ่อวาดอะไรดี ไม่รู้จะวาดอะไรเออเอาเป็นวาด อ่ะวาดนี่แล้วกันอ่ะ อ่ะวาดเนี่ยวาดมือถือ iPhone มันเหมือน iPhone ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอ้าวได้ skin ได้ไออะไรนะท่าทางสัตว์เลี้ยงมาครับผมโชว์เหนืออ๋อดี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 ไม่ต้องแลก แล้วก็ได้มาอีกทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสอง สามสี่ห้าได้มาอีกห้าโทเค็นนะครับผมอ่ะจัดไปอีกร้อยเพชร วาดวาดวาดอะไรดีวาดอะไรดีอ่ะน้องๆอยากให้วาดอะไรอ่ะคอมเมนต์บอกกันมาครับผมวาดอะไรดี อ่ะวาดวาดวาดอ่ะ อ่ะคอควายกันเลยมาจังหวะนี้อ่ะคอควายต้องมาแล้วจังหวะนี้อ่ะคอควาย เฮ้ยห้าโทเค็นมาครับผมเฮ้ยเอาเข้าจริงตอนนี้เราได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดโทเค็นแล้วนะครับเอ้า skin ไอ้นี่มาอีกแล้วอะ ท่าทางสัตว์เลี้ยงมาอีกแล้วครับผมโชว์เหนือโอ้โหเอาเป็น skin แองเจลิงมาเลยได้ไหมเนี่ย มาอีกร้อยเพชรครับผมเอ้ยเพลินเพลิน เราโดนไปเท่าไหร่กี่เพชรแล้วเนี่ยเราโดนไปสามร้อยเพชรแล้วนะ <laughs> หมดอย่างไวคอควายแล้วจังหวะนี้ต้องเอ้ย ใครเชิญมาอย่าพึ่งสิ ตีมือแตก คอควายแล้วต้องวอแหวนแล้วจังหวะนี้วอแหวนต้องมาแล้วอ่าวอแหวนคิดวิเคราะห์แยกแยะเอ้ยได้โพลิ่งโอ้ยไม่ต้องแลกแล้วจังหวะนี้ <laughs> ได้โพลิ่งเฉยสวย สี่ร้อยเพชรได้โพลิ่งครับผมเดี๋ยวนะขอดูก่อน เอ่อเราต้องการอีกสี่โทเค็นในการเอาแองเจลิงครับผม เฮ้ยไม่เกลือนะไม่เกลือเท่าไหร่นะจังหวะนี้ มาอีกร้อยเพชรจัดไปคอวอแหวนต้องมาวอแหวนไปแล้วต่อไปยอยักษ์คิดวิเคราะห์แยกแยะครับผมอ่าคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไวฮะโทเค็นโอ้ยสามสิบหกโทเค็นแล้วโอ้ยครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนครับผมแลกเราแลกก่อนเลย นี่แลก skin แองเจลิง แองเจลิงกด เย่รับแล้ว ส่วนเจ้าตัวนี้จะเอาดีไหมเนี่ยไอตัวโพลิงตัวเหลือง งั้นพี่ผ่านแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเก็บเพชรไว้นะ เหลือสองร้อยสิบเพชรแล้วเท่านี้จน <laughs> โอ้ยจนจัดเดี๋ยวเรา มาดูคู่หูดีกว่าครับผม นี่ครับมาแล้วโพลิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อ นี่เราดูต้นฉบับก่อน นี่ครับผมโพลิงน่ารักเชียว ถ้าเวลหกมันก็จะกินปลดล็อก skin โพลิงนะครับผมเจ้าตัวสีเขียว โพลิงก็จะถ้าในเกม Ragnarok เนี่ยก็คือเป็นเหมือนบอสของโพลิงอะครับอ่าเป็น mini boss นะ ส่วนถ้าเป็นแองเจลิงเนี่ยจะเป็นบอสระดับ เอ็ม วี พี อ่า ตามนั้นครับผมน่ารักแองเจลิง ทักษะเจ้าโพลิงตัวนี้นะครับผม มันชื่อทักษะว่าเย็บแล้วปะฮะ <laughs> เย็บแล้วปะอ๋อหมายถึงว่าเหมือนเย็บแล้วเย็บผ้าอะไรเงี้ยเหมือนผ้าขาดก็ปะอะไรเงี้ยครับผม ฟื้นฟูหนึ่งความทนทานของของเกราะทุกๆสามวินาทีนะครับผมหากชุดเกราะมีเลเวลขั้นเลเวลหนึ่งขึ้นไปจะไม่ถูกทำลายเอาง่ายๆว่าตั้งแต่เกราะหนึ่งขึ้นไปอะครับ เกราะจะไม่มีวันแหกนะครับผมโอ้ โอ พี มาก
มีคอมเมนต์จากคุณผู้ชมคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมบอกว่า อยากเห็นพี่หนุ่ยลงลงสีบ้างจังเลยครับอาจัดไปครับผมนี่มาลงให้แล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ PPZ ไข่ตุ๋นนะครับผมจากช่อง KTPZ TV เหมือนเดิมนะครับเย่ <laughs> วันนี้เราก็ใส่คู่หูมาเป็นน้องโพลิ่งนะครับผมโดยใส่ skin Angering อ่า หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่า Angering คืออะไร Angering ก็คือเป็นบอส เอ็ม วี พี จากเกม Ragnarok นะครับผมเป็นตัวโพลิ่งนะครับที่ติดปีกอะน่ารักดีนะครับเนี่ย น่ารักน้องน่ารักเดี๋ยวก่อนเจอคนยิงคนนั้นโอ้เป้าไม่ล็อก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเจอคนเออเนี่ยยิงไม่ได้ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยขวายิงโอ้โหล่วงหนึ่งครับผมเนี่ยล่วงฮัลโหล เออชุบได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าแตก เฮ้ยชุบได้นี่ไข่ตุ๋นนอนชุบ อ๋อ อย่างเฟี้ยวครับ สวยน้อง เพ่นแป๊บไม่ไหวแล้วไม่สู้ไม่สู้หาปืนก่อน หายามีสองกล่องโอเคได้ เอ เค มาหนึ่งกระบอก พร้อมจุกเก็บเสียง อยากได้เป็นขาตั้งไม่ก็จับไม่ก็พานท้ายทุกอย่างนะ อะไรก็ได้ของแต่งปืนอ่ะที่ได้ปืนนิ่งๆอะไรเงี้ย สโคปสี่ด้วยตอนนี้ต้องการมาก เนี่ยผมจะสังเกตได้ว่าเกาะเราค่อยๆขึ้นอยู่นิดนึงนะครับผมอ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกว่า skill ของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับโพลิงเนี่ยอย่างแรกที่เห็นได้หลักๆคือเกราะไม่มีวันแตกครับผมหมายถึงว่า ต่อให้เกราะมันเป็นสีดำอ่ะยังไงมันก็ไม่แตกและสูญสลายไปนะครับอ่าเนี่ยคือข้อดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ไปทำการทดลองมาแล้วนะครับไปยิงถังแดงมาลองไปเอาระเบิดปาใส่ตัวเองก็ลองมาแล้วนะครับผม เกราะไม่แหกครับผมเกราะยังอยู่กับตัวเราครับ อย่างดีอะครับ อย่างนี้บอกได้เลยว่ากล่องซ่อมเกราะนี้แทบไม่ต้องใช้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจอลูกซองเอา เอ็ม พี สี่สิบ ไปกินได้ไหมฮัลโหล เอ้ย เอ็ม พี เฮ้ย เอ็ม พี ศูนย์เลยล่ะ พี เก้าสิบ ครับผม พี เก้าสิบ นะ จังหวะนี้ไข่ตุ๋นเก็บสองครับสวยน้อง จังหวะนี้พี่ไม่สู้ เดี๋ยวไว้ก่อน พี่ยังตั้งสติไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เกาะสามเต็มเลยสวยสกาด้วยแจ๋ว เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเล่นเป็นปืนสกานะครับผม ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเล่น เอ เค เท่าไหร่อะครับ มันแรงก็จริงแต่ว่ามันมันลั่นช้าครับมันเจาะไอวอลไม่มันครับขอใช้สกาแล้วกัน เจาะไอวอลมันสุดแล้วตอนจังหวะนี้ โอ้ magazine สองสวย วิ่งหาคนต่อครับ เรียกได้ว่าวันนี้ลงสีก็เป็นวงฟ้าอีกแล้วนะครับผมโอ้โหปกติวงฟ้าคนน่าจะลงเยอะนะแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ต้น map อะครับ ไข่ตุ๋นทดลองเกาะเรียบร้อย อ่ะไข่ตุ๋นแจ้งว่าเกาะไม่แหกเห็นไหมครับผม confirm แล้ว เกาะหมดเรียกว่าเกาะนี่ ความแข็งแกร่งเกาะนี่หมดเกลี้ยงเลยนะแต่ว่า เกาะยังไม่หาย นี่เราเกาะลดไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับเกาะมันค่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับ อย่างดีอะครับผม skill โพลิ่ง ใครที่ เล่นแล้วกำลังลังเลอยู่ใจอยู่ว่าจะจะสุ่มดีไหมนะครับผมสำหรับโพลิ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับแนะนำว่าสุ่มเลยครับ ไม่เกลือเท่าไหร่ครับผม จริงๆไม่แพงมากไม่แพงมาก คุ้มครับผมยังไงก็คุ้ม เป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งที่น่าเอามาใช้นะครับผมจังหวะนี้ นอกจากโรโบอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคน ไข่ตุนเจอคนอ่ะแล้วแล้วเราลงมาแล้วด้วย ต้องวิ่งอ้อมหลัง กันไข่ตุนทุ่งเวลาให้เราก่อน เราวิ่งอ้อมไปหลอยข้างหลังเขา มากี่คนวะ อ่ะนั่นไงเห็นเห็นหลังไวๆครับผม มาคนเดียวเหรอครับ อาจเจอคนอย่างเงี้ยโอ้โหหน้าเราเลย นี่กระโดดยิงอย่างเท่อะครับผม เข้าหัวเฉย ปืนมันดีครับผม <laughs> ดีดเข้าหัวเลยนะครับผมจังหวะนี้ ยังโหด ไหนดูซิไม่ได้เก็บบ้าง เดี๋ยวไข่ตุ๋นบอกตรงนี้ขาตั้งคู่เยี่ยมเลย ตาล่าเราเกลือไหมมีเกาะอ่าเกาะสี่กำลังจะพูดถึงเลย สวยโอ้โหของแต่งปืนเพียบเจ้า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  อืม อยากได้ เอ็ม พี สี่สุดมากเลยตอนนี้ เราทิ้ง magazine ไปเราไม่ได้ใช้ ป่ะวิ่งหาคนต่อผม เราจะได้คิวกันเยอะๆนะครับผมอยากทดลองดูว่าอยากลองโดนยิงเหมือนกันว่า เกาะเรานี่จะทนทานได้แค่ไหนนะครับผมอยากรู้ว่ามันเกาะรีรีไวขึ้นไหมอ่ะมันซ่อมเกาะไวขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ แต่บอกได้เลยว่ากล่องซ่อมเกาะนี้เอาไปโยนทิ้งครับผมไม่ได้ใช้แน่นอนครับจังหวะนี้ ไป วิ่งหาคนต่อผมเดี๋ยวไปพีคดีกว่าพีคน่าจะคนเยอะ วิ่งมาแถวพีคก็เงียบกริบ ไม่เจอคนแล้วผม อ่าเกาะเราก็ซ่อมใกล้เต็มแล้วนะครับผมเรียกว่าเจ้าซ่อมเต็มเอ้ยนี่ไงเจอคน เคลลี่เหรอ เคลลี่เดอะสวิฟลี่ครับผมอ่าจัดมา โอ้ยใช้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยครับผม เจอ เอ ดับว่ะเฮ้ยฮัลโหลจะค่อยๆเล่นครับจังหวะนี้เอ้ยโดดขอหัวหน่อยโอ้โห ยิงหัวไม่โดนเลยอ๋อนั่งนั่งมีนั่งหลบหลบกระสุนเหรอจ๊ะฮะ รู้จักสกาสายชาร์จปะล่ะฮัลโหลโอ้กระทะ โอ้ยิงไม่โดน กระสุนหมดวันนึง ลุมมันลุมเขาเออสวยครับผม นี่จังหวะนี้เราต้องลุมครับไม่ไหว เจอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก็ไม่ค่อยกล้าสู้เท่าไหร่ครับจังหวะนี้ กลัวแหกครับ มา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 เก็บของมาก่อนหู เอ ดับเบิลยู เอ็ม น่าเล่นมากเลยอะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอยัดไม่เล่นแล้วกันนะครับผม เล่น เอ ดับเบิลยู เอ็ม เดี๋ยวน้องก็หาว่าพี่โอ้เล่นโหดเกินอะไรอย่างงี้เล่นโหดเดี๋ยวก็แบบว่าแกล้งกลั่นแกล้งคนที่อยู่ทางบ้านอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเลยเอ้ย รถกระบะ จะขับไปไหนล่ะครับฮัลโหล ยิงดักจะขับไปไหนฮัลโหลลงครับผม ลงมาหนึ่งคน โดนไปสามสี่นัดเจ็บอีกตัวหนึ่งล่วงหนึ่งครับผมสวย ล้มหนึ่งจ้าอย่างนี้ชาร์จแล้วจังหวะนี้มา เราจะไม่ให้โอกาสเขาได้ชุบครับ ผมไปเอาผมมาแล้ว สับอีกหนึ่งชุดแตกคู่ครับจังหวะนี้ อย่างเอาอะครับบอกเลย ของของน่าจะพอมีอยู่โอ้แจ๋ว กระสุน เอ็ม จี เพียบเลย มี เอ็ม พี สี่สิบ ไหม ไม่มีฮะอีกศพนึงล่ะโหไม่มีเก็บ ice wall มาก่อนครับตอนนี้ ice wall ค่อนข้างขาดแคลนครับผม อ่ะโยนให้ไข่ตุ๋นสักลูกหนึ่ง เอาไปเลยน้องชายเอาปืนฮิวไปด้วยเอาไว้หมดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามีครับผมเสาไฟ ไอ้ตัวนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยทำไมเขาไม่ล้มอ่ะเฮ้ยเกินโอ้โหกว่าจะล้ม ก่อนหน้านั้นสังเกตว่าครับยิง damage ไปโอ้โหเยอะมาก ยิงเป็นสิบอ่ะเพิ่งจะมาล้มอ่ะโหเกิน ไข่ตุ๋นซ้ำให้สวยหลัง ice wall ครับผม สวยไข่ตุ๋นยิงหนึ่งตัวครับผม สวยครับผม อืม ice wall อีกแล้ว ice wall เพียบเลย ยาหกกล่องเหลือๆครับตอนนี้ ต้องการแค่ ice wall ครับผม เราต้องเก็บ ice wall ไว้เยอะ ท้ายวงนี่อาจจะตึงนะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอคนเก่งป่ะนะ โห เอ พี ศูนย์ได้แล้วแจ๋ว ของแต่งขอของแต่งหน่อย อ่ะได้อยู่ของแต่งสอง ไอวง ice wall เดี๋ยวทิ้งของไม่จำเป็นก่อน โอเคของพร้อมลุย ไปหาคนต่อจ้า ตอนนี้เพิ่งยิงได้แค่ห้าตัวนะครับผม ห้าคนเหลือผู้รอดชีวิตอีกทั้งหมดสิบเจ็ดคนนะครับผมถ้ารวมตัวเราด้วย ศัตรูเราสิบห้าคน มาดูซิว่าเราอุ๊ยนี่ไงเจออีกแล้ว ซ้ายมือครับผม มีเสียงปืน ตรงน่าจะตรง airdrop หรือเปล่านั่นไง airdrop เฮ้ยเจอคนนึง ยืนทำอะไรอยู่จ้าฮัลโหลล้มหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งไป เจ็บมากอ่าเป้าไปล็อกตัวตัวล้มอีก ตรงเสาไฟครับผมเอาแตกสองครับสวยเอ้ยไม่ซ้ายมืออีกตัวหนึ่งเสาไฟครับผม วิ่งลงมาเสาไฟแล้วเอ้ยมีตัวหนึ่งผมมาเป็นตี้เลย น่าจะไปอยู่หลัง airdrop ใช่ไหมหลังกล่อง airdrop นั่นไงจริงด้วย โอ้ยตึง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  ก็มาเดี๋ยวครับโอ้เจ็บเจ็บมาก ออกมา สวยล้มหนึ่งโอ้เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับผม ตั้ง ice wall ปิดไว้ก่อน โอ้เลือดลดเป็นลดเลือดลดไปเกือบร้อยครับผม ตัวนี้ล้มอีกหนึ่งครับ อ้าวอีกคนทำอะไรอยู่นะอ้าวยืนพันยาผมเฮ้ยยิงไม่ได้อะเป้าติดเป้ามันติด airdrop นะยิงได้ไหม ยิงไม่ได้อะอ้าวโอเคได้แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด โอ้เกือบไม่ทันจังหวะนี้ ก็มาดิครับมีตั้ง ice wall ปิดด้วยไข่ตุ๋นอ้อมหลังแล้วไข่ตุ๋นอ้อมหลังแล้ว ยังยังไม่รู้ตัวยังก็มาดิครับนี่ไงนี่ไงเจอ snipe ยิง เกือบไปเกือบแตก เกือบแห้งครับจังหวะนี้ thank you น้องชายโอ้ไข่ตุ๋นมีปืนฮิวนี่มันดีอย่างนี้นี่เองครับ ไหนเก็บกระสุนหน่อยโหยิงกระสุนหมดไปเป็นร้อยครับเมื่อกี้ สองตี้เต็มๆครับผมสองตี้ซ้อนกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจิบปืนปืนผิด เอา เอ็ม พี สี่สิบ คืนมา นี่รับสู่ช่วง Free Fire ฟรีฟาร์มครับผมฟาร์มต่อจังหวะนี้ <laughs> ฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ ฟาร์มของก่อน ไม่รู้ว่าอีกสิบคนทั้งที่เหลือนี่จะตึงแค่ไหนนะผมกลัวจะเจอตึงจังเลยอะ แต่บอกเลยนะครับผมก็มาดีแก๊ป ได้หมดนะครับฮัลโหล เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งไปหาคนไปเรื่อยๆสักพักเกาะเต็มใช่ไหมปะ <laughs> โอ้ยขอซ่อมมันซ่อมเกาะมันดีอย่างนี้แหละครับผม ความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมไปหาคนกันต่อผมสิบคนสุดท้าย เนี่ยผมเห็นปะเกาะขึ้นมาอยู่นิดนึง เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวเกาะขึ้นเรื่อยๆครับ สุดยอดเลย ดีตรงที่ว่าเกาะไม่มีวันแตกเนี่ยแหละครับ มีคนไม่ในแถวเนี้ย กลัวจะเจอคนเอ๊ะขวามือได้ยินเสียงรถเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว วิ่งลงมาทำไมจ้าฮัลโหล สับสองชุดครับผมล่วงหนึ่ง โดนหัวเมื่อกี้งัดหัวไปนิดนึง ศพสุดท้ายอีกตัวหนึ่งตัวท้ายเรียบร้อยครับผม แตกคู่จ้า โอ้ ไม่ข้ามฝั่งไปเก็บของแล้วกันอยู่ไกลอะครับ ข้ามน้ำแต่โดนยิงกลางน้ำดิเดี๋ยวงานเข้า อุ้ยไข่ตุ๋นโดนยิง ตรงไหนไข่ตุ๋นตรงไหนโดนตรงไหนยิงอ๋อไข่ตุ๋นบอกบ้านฟาร์มครับผม บ้านฟาร์มชั้นสอง มีมุมยิงไหมเนี่ย ไม่มีมุมยิงครับผม งั้นเก็บกระสุนมาก่อน ไม่มีมุมยิงอ่ะ เอาไงดี วิ่งไปชาร์จไหมไม่ดีไม่ดี บ้านฟาร์มอ้าวล้าไข่ตุ๋นเฉย ขอโทษไอ้น้องไปรัดน้องก็เจอจังหวะนี้ <laughs> เอาหน่าตัวเดียวตัวเดียว หาคนต่อครับผม เดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะดูของก่อน มีของอะไรแจ๋วๆไหม ice wall ไหม ต้องการ ice wall เพิ่มครับผมสี่ลูกยังไม่ค่อยรู้สึกอุ่นใจเท่าไหร่ อยากได้เป็นสิบสิบสิบลูกเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ตุ๋นบอกข้างบนมีกับระเบิดครับอุ้ยโอ้โห กับระเบิดโดนคู่เลยครับ แหมแต่มีโพลิ่งนี่เดินฝ่าดงระเบิดเอ้ยเดี๋ยวนี้เจอคน สับสกบสองชุดแตกครับ ทำไมถือปืนวิ่งงั้นล่ะครับฮัลโหลไม่สับไม่ตั้ง ice wall นี่เหรอ โหนี่ ice wall พูดพูดถึง ice wall ปุ๊บเยอะเลยตรงนี้ ห้าลูกครับตรงนี้เก็บไม่หมด เหลือไว้สองลูกให้ไข่ตุ๋น ตอนนี้เราก็มี ice wall ทั้งหมดเจ็ดลูกแล้วนะครับผม ไปหาคนต่อครับผม อีกหกคนเอ้า กำ เหมือนตี้นี้จะโดนวงบีบตายครับผมเขาโดนใครยิงมาหรือเปล่าอะ <laughs> ทำไมเขาไม่พันยาก่อนนะครับฮัลโหล วงเจ็บครับวงเจ็บมาก ก่อน เช็คให้ดีๆครับผม ไม่รู้ว่าจะมีคนแถวนี้ปะนะเอ้ยแต่ตี้เนี่ยตี้เนี่ยแตกแสดงว่าแถวนี้มีคนยิงแน่ๆเลยอะ แล้วแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับอ้าวไข่ตุ๋นบอกว่าบนบ้าน L มีคนครับ เนี่ยเห็นหัวแล้ว บนบ้าน L มีคนก็มาดิครับสับ สับสองชุดเท่านั้นแหละครับร่วงหนึ่งจ้า มาชาร์จเลย จังหวะนี้เพื่อนชุบยังไงเพื่อนชุบอยู่ด้วยลูดหนึ่งโดนหัวไปหนึ่งนัดครับผมสวย ล้มหนึ่งแตกสองครับ โหยังโหดอ่ะ จะบอกว่า เอ็ม พี ศูนย์ตัวนี้นี่ยังไงก็ โอ พี ครับผม โหดมาก damage สองล้านหนึ่งเนี่ยสุดครับผมสุดในรุ่น ไม่เชื่อลองไปลองดูได้ครับผม โอเคทิ้งของไม่จำเป็นไป เหลือสองตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตี้สุดท้ายจริงๆแล้วครับผม จะตึงแค่ไหนเรามาดูกันเลย ไปหาคนต่อครับผม คนมาอย่างเนี้ยวงสุดท้ายจริงๆแล้วอ่ะ ยังไม่เจอคนเลยนะครับผม เราแยกกันแยกกันดูไข่ตุ๋นครับจังหวะนี้เอ้ยเนี่ยซ้ายมือตัวนึงครับผม วิ่งใต้เคนก็มาดิครับเจ็บหนึ่งขวามืออีกตัวนึง ล้มสักตัวไหมสับสามชุดไม่โดนครับผม อีกแถมอีกชุดหนึ่งโอ้ทำไมอึดจังอะฮัลโหล เลือดสี่ร้อยวะเนี่ย ตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายยิงไข่ตุ๋น ทำไมยิงไข่ตุ๋นอ่ะล่วงหนึ่งครับจังหวะนี้วงบีบเรียบร้อย แตกหนึ่งอ่ะวงบีบนะฮัลโหล โชคดีครับผมทำเลเราดีกว่าเขาเยอะครับเราอยู่หลังหินด้วย วิ่งมาแล้ว ทางไอวอร์จ้ะอืมยิงไปเจ็บ เจ็บมาก จ่อแล้วจังหวะนี้จ่อไอวอร์เลยดูดิจะมีอีกไอวอร์กี่ลูกอ่ะ อ่ะจ่อไอวอร์ครับผม ก็มาดิครับโอ้เดี๋ยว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 โอ้มาดิครับก็มาดิครับฮัลโหลไม่กลัวครับผม หมดตี้จ้า สิบเจ็ดคิวโหเพิ่งเห็น <laughs> โอเคครับผม เป็นไงล่ะครับ เข้มปัดจังหวะนี้ สัตว์เลี้ยงน่ารักหมุนโชว์ทีไปแล้ว <laughs>